การค้นพบสารเซซามินในงาดําซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งการค้นพบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากถือเป็นการพัฒนาเป็นอีกก้าวของวงการแพทย์และที่สําคัญนี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเพราะว่าสารเซสามินที่พบนั้นจะไปยับยั้ง เรื่องของการฟื้นฟูเซลลจากการถูกทำลายหรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับถือว่านี้เป็นข่าวดีนะครับในวงการวิจัยและวงการแพทย์ของไทยและเป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ป่วยครับเมื่อนักวิจัยของภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยายลัยเชียงใหม่นะครับได้วิจัยและค้นพบว่าในงาดามีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าสารเซซามิน ที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากอาการเจ็บป่วยหรือได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุได้เป็นครั้งแรกของโลกรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศน,นะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยายลัยเชียงใหม่ท่านก็เปิดเผยข้อมูลนะครับบอกว่ามีการวิจัยค้นพบว่าเมล็ดงาดำเนี่ยมีสารเซซามินอยู่ภายในซึ่งสารดังกล่าวนี้นะครับจะสามารถ ช่วยในการยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกําเนิดของเซลล์สลายกระดูก<ะ>ที่ทําให้เกิดเป็นโรคข้อเสื่อมโรคก,กระดูกพรุนได้โดยจะเข้าไปทําให้แคลเซียมนั้นประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้นะครับยังช่วยรักษาฟื้นฟูโรคที่เกี่ยวกับสมองด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดแตกที่ส่งผลทําให้ท้ายที่สุดนั้นผู้ป่วยที่เป็นอาการแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับสุดท้ายก็คือประเด็นสําคัญที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของโรคมะเร็งสารเซซามินนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ครับคุณผู้ชมครับที่เป็นน้ําเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งพร้อมกันนี้ก็จะค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมาอีกด้วยมีการน,นําเม็ดงามาสกัดผลิตเป็นอาหารเสริมได้โดยไม่ผลข้างเคียงแล้วก็ที่สําคัญดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะการค้นหาสารเซซามินที่อยู่ในงาดําจะช่วยยับย <c oughs> <c oughs> <conf uss> <im itates sound> ั้งเซลล์มะเร็งเป็นครั้งแรกของโลกฟังแบบนี้แล้วหลายคนรีบวิ่งไปหางาดําเลยนะฮะจะรับประทานอย่างที่อย่างที่อาจารย์เตือนเอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วได้ผลมากๆกก็คือต้องเป็นสารสกัดออกมา